มื้อนี้ Laty ก็ตื่นแต่เช้าๆเนาะแต่ห้าโมงหกโมงเพราะว่านอนบ่หลับเนาะห้อง Laty ก็มียุงหลาย มียุงหลายแล้ว Laty นอนบ่หลับ Laty ก็ลุกมาแต่งหน้าและลุกมาเมี้ยนเรือนแล้วก็ไปซื้ออันไต้ยุงน่ะมาไต้อยู่เรือนปะไว้แล้ว Laty ก็สิไปเฮ็ดเวียก หลังจากที่ที่จะไปเวียกก็แต่งหน้าแต่งตาให้มันดูดีให้มันงามก่อนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ Laty ก็คิดแผนว่าจะไปเวียกแล้วก็สิไปถ่ายรูปหรือว่าไปไล่อยู่อนุสาวรีย์ประตูไชของประเทศลาวนั่นเนาะประตูไช Laty ก็ขอตัดภาพมาที่ตอนมาประตูไชเลยเนาะ Laty ก็เลิกเวียกแล้วก็มาประตูไชก็บ่ได้ไกลเนาะจากประตูไชมาบ่อนแต่ Laty พัก Laty ก็ไปเวียกมาแล้วก็มาเรือนมาเรือนแล้วก็ออกมาประตูไชเนาะประมาณห้านาที แต่บ้าน Laty ออกมาประตูไชก็บ่ได้ไกลเนาะก็จากนั้นก็มาฮอดประตูไชกันแล้วพวกเจ้าเอ้ยเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดดๆเนาะมีแดดมีลมก่อนอื่น Laty ก็สิเข้าไปในก่อนเนาะเข้าไปถ่ายรูปอยู่ใน
นำกันเลยประตูไชเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอย่างไร เฮลโล พบกับซอง Laty สาวลาวสาวไชยบุรีอีกแล้วเด้อมื้อนี้ Laty ก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ของเวียงจันทน์เด้อเจ้า ของเวียงจันทน์เลยเจ้า ก็มีคนหลายๆเด้เนาะ มันจะฮ้อน จะฮ้อนก็คนก็มาส้นห่ม
หลังจากนั้น Laty ซื้อปี้เนาะซื้อปี้ซื้อตั๋วหั้นน่ะก็ขึ้นไปเลยขึ้นไปเทิงตัวนี้ก็เป็นชั้นสองเนาะชั้นที่หนึ่งก็คือเราอยู่เมื่อกี้อันนี้ก็เป็นชั้นสองแล้วรูปที่หนึ่งที่ Laty ให้เบิ่งนี้ก็แม่นรูปตอนตั้งอนุสาวรีย์ตอนจักรพรรดิตอนทำอิฐเลยเนาะพวกเจ้าก็สิประมาณนี้ ตัวนี้กำลังก่อสร้างกำลังเฮ็ดตั้งหั้นนะตั้งเป็นรูปเป็นทรงเป็นบล็อกเป็นแบบนะตอนนี้ก็คือน้ำท่วมเวียงจันทน์ครั้งแรกของสปปลาวและก็น่าจะครั้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าท่วมในปีแรกหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหกตอนนั้นเป็นน้ำท่วมในนครหลวงเวียงจันทน์เบิดเลยเนาะทุกคนต้องได้อยู่ตึกสูงและขี่เรือหลังจากนั้นก็ตัดมาที่อนุสาวรีย์คือเก่านี่ก็เป็นอนุสาวรีย์ของลาวและสมเทียบกับของฝรั่งเนาะของฝรั่งก็ตัวอยู่เบื้องขวาของลาวก็ตัวอยู่เบื้องซ้ายเพราะว่าเอามาสมเทียบกันก็บ่รู้ว่าเขาเจ้าสมเทียบกันญ้อนหยัง Laty ก็บ่เข้าใจคือกัน ตัวนี้ก็เป็นชั้นสามเนาะชั้นสามของอนุสาวรีย์ก็มีรูปหลากหลายรูปท่องเที่ยวรูปวัฒนธรรมหลากหลายอันหลากหลายอย่างเนาะมีหลายๆ Laty ก็จะพาขึ้นไปชั้นสี่เนาะชั้นสี่ก็มีหลายคือกัน
แหล่งท่องเที่ยวตัวนี้ก็แม่นอยู่เวียงจันทน์เด้อเจ้า อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
เป็นรูปแหล่งท่องเที่ยวอยู่เวียงจันทน์เช่นเป็นวัด
อยู่ตัวเวียงจันทน์เลยเด้อ เป็นวัดหอแก้ว วัดพระแก้ว วัดธาตุหลวง แล้วก็วัดศรีสะเกษ วัดองค์ตื้อ อะไรนี่ วัดอินแปง อยู่ตรงนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นของมรดกโลกในลาวเด้อ มรดกโลก ฝ่ายผ้าไหมและหัตถกรรมของลาวเด้อ เป็นแบบนี้เนาะ ที่ลาวผลิตภัณฑ์ของลาวไง ผลิตภัณฑ์ของลาวเด้อเจ้า เป็นแบบนี้เด้อ อันนี้ก็เป็นอาหารลาว อาหารลาว แล้วก็ชนเผ่าหลากหลายชนเผ่าที่อยู่ในลาว ที่อยู่ในประเทศลาว ประมาณนี้เนาะ ชนเผ่าของลาว เขาเจ้าฮักษาผลิตภัณฑ์ของลาวก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวของลาว เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศลาวเจ้า ตัวนี้ก็เป็นรูปภาพ รูปภาพที่เวียงจันทน์ที่แต่ละแขวงที่แต่ละเขตเนาะ ที่ลาวรักษาเอาไว้ของแต่ละเขต ตามนี้เลยเนาะ ตัวนี้ก็นครหลวง แขวงเวียงจันทน์ ทุ่งไหหิน กะประมาณนี้เลยหัวพัน ไชสมบูรณ์ ไชยบุรีก็มีเด้อ เป็นบ้านของ Laty อยู่ไชยบุรีเป็นบ้านเกิดของ Laty บุญช้าง มีผงสลอกสลี เก็บศกเก็บซา อุดมศพอุดมไซหลวงน้ำหอกน้ำพาหลวงพระบาง ประมาณนี้เด้อ ในตอนนี้ก็เป็นใจดีเนาะ เป็นสันที่เจ็ดของอนุสาวรีย์ มันก็มีสันที่แปดและสันที่เก้าอยู่เฮิงสุดๆพุ้น ตอนนี้ก็เป็นสันที่เจ็ดเด้อ สันที่เจ็ดก็ได้วิวคือกันเนาะ นี่ให้เบิ่งเด้อเจ้า เพราะว่าวิวทางนี้มันก็งามอยู่ วิวตรงนี้มันก็ วิวทางตะเวนตก ไปซื่อๆก็ไปเจอตลาดมืด ไอ้เครื่องเลย ประมาณนั้นเด้อ ไปซื่อๆแล้วเลี้ยวขวา แล้วค่ะเลี้ยวซ้ายก็ไปวัดศรีเมือง ไปวัดศรีสะเกษ ไปห้างปักสัน ห้างที่ใหญ่ที่สุดของลาวถ้าแบบเลี้ยวซ้ายเนาะไปซื่อๆตัวนี้แล้ว ทางตะวันตก ถ้าไปซื่อแล้วก็ซื่อๆเลยก็ตามแม่น้ำโขงแล้วก็ออกหนองคาย ถ้าไปได้มันก็ไปไม่ได้เนาะ ก็ประมาณนี้ เอาวิวที่เวียงจันทน์ให้เบิ่งเลย นี่ก็เป็นห้างปักสันเนาะ
สบายดี ตอนนี้ Laty ก็อยู่ที่ประตูไซเนาะ อยู่ที่ประตูไซของเวียงจันทน์ ก็ชั้นที่แปดของเวียงจันทน์เลยเจ้า
ในเวลานี้ Laty ก็ไลฟ์สดแดแล้วก็ถ่ายรูปลง TikTok ก็ YouTube แด อยู่ที่จุดของอนุประตูไซเนาะ ประตูไซของ Laos ตัวนี้ก็เป็นชั้นที่สูงสุดสูงสุดของลาวเลย คนก็หลายๆเนาะ Laty ก็อยู่จุดนี้ จุดใจกลางของเวียงจันทน์เลย มีสาวลาวย่างมาด้วย ก็ประมาณนี้เด้อ
บันไดลงก็แมนแบบนี้เลยเด้อ ซอกแซกซอกแซกเลยเนาะ บันไดลงไป